รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้าน
นี่เดี๋ยวก่อนนะกระเป๋าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
อะไร เอาใช่สิไม่เอาไม่
อันเนี้ย
ไปแล้วเอาไป
สัปดาห์นี้ฉันให้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้ นี่สัปดาห์นี้คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามชมให้ดีนะเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้หมายถึงว่าเป็นใบใหม่ที่ไม่ใช่ใบที่พี่ก๊อฟถือนะใบนี้ให้เขาไปเถอะนี่ว่าแต่ทำไมวันนี้ถึงได้มากองเร็วมากเลย
เหรอ โอ้ อะไร ก็จะรีบไปกินยังไง
เดี๋ยวสิใจเย
อะไรอีกแล้ว
็นๆก่อนจะไปกินก็ต้องเล่นเกมก่อนจะได้รู้ว่าคุณน่ะมีความสามารถในการที่คุณน่ะจะเข้าไปในร้านที่เป็นขนมเกาหลีไหมเริ่มต้นพูดภาษาเกาหลีได้บ้างป้า
อีกแล้วเหรอ คุณก็รู้อยู่ผมได้อยู่แล้ว
พี่ชาย
โอปะ
ร้อน
โอบอ่ะโอบอ่ะ
ไก่
โอ่ง
กุ้ง
อบวุ้นเซอบวุ้นเซ
สุดยอดเลยอะ
โทษนะครับถ้าหากว่าใครจะเอาไปเล่นเราจดลิขสิทธิ์นะฮะ
เอางี้ภาษาอังกฤษได้บ้างไหม
ก็พอจบโซปุ๊บผมก็ไปเรียนที่ออกฟอร์ด
สีเหลือง
Yellow
เตา
อังโล
มีด
อีเตอร์
มะม่วง
ไทเต
เก่งมาก
เหรอ
ยอดเลยอ่ะ
เหรอข้อไหนเด็ดสุด
ทันทีแล้ว
เหรอเขารสชาติดีนะ
อร่อย
หวาน
นุ่มหนึบ
สั่งได้ที่
ไทยทิปนะคะ Instagram ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วก็ Facebook นะคะโปรโมชั่นมีอยู่มากมายติดตามได้เลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับขายกันตั้งแต่ต้นรายการ
นี่เอาใส่เข้าไปในกระเป๋าก่อนเดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวพาไปกิน
ฮะ เดี๋ยวใส่แล้วเนี่ยคือเอาคืนไม่ได้นะเว้ย
เรียกว่าขโมยตั้งแต่กระเป๋ายันของอ่ะถือว่าผ่าน
โอเค
ไปทานได้เลย
ไปกินได้เลยเหรอ
สุดยอดมาก นี่
อะไรอะไรอ่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยกำลังทำอะไรกันเนี่ย
เช็คนมจัด prop นิดหน่อย
จัดของจัดของ
อุ้ยตายอุ้ยตายทิพย์จัดของอีกแล้
นี่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ให้จัดของลงกระเป๋า
ว ฮะ เอาเหรออะไรอะไร
เรามีสติกเกอร์
สติกเกอร์
มีติ๊กเกอร์ด้วยอ่ะ
ติ๊กเกอร์
อ่ะแปะเสื้อ
โทษนะคะขอโทษนะคะ
อะไร
อ๋อ
เอ้ย
น่ารักน่ารักขอด้วยขอด้วยอ่ะ
เอ้ ย
พี่พี่ทอขนมปังโทส
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ความจริงให้ติดให้ตรงปากพี่เลยสิจะได้เหมือนพี่กินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ก๊อฟขา
กินนมเขารู้ไงว่าพี่
เออ เหรอ
กินนมอยู่
ตอมชอบกินนม ใครออกแบบของแต่ละอย่างน่ารักจังเลย
เออ
อันนี้เป็น packaging มาจากที่เกาหลีเลยค่ะ
โอ้
อ๋อเหรอ
ที่เกาหล
ใช่เป็น
ว้าว
ี
นมถ้าซื้อนมก็จะได้ขวดแบบนี้กลับบ้านไปเลย
อุ้ยตาย
พี่กอฟฝุ่นน่ารักมากมีกี่รสชาติบ้างนม
มี5รสเลยค่ะ สตรอเบอรี่ กล้วย peanut เกาลัด แล้วก็ Hershey Nutella
เราอะจะบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบรสเกาลัดกับรสพีนัทมาก
เหรอ
คือมันไม่ค่อยมีแล้วเขาก็ทำได้อร่อยมากแล้วนมนะแบบเข้มข้นเข้มข้นมากอะ
เข้มข้นแต่หวานน้อย
โอ้ อร่อยจริงๆนี่ของอย่างอื่นก็น่ารัก
นี่
เข็มกัด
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 น่ารัก
นี่มาจากเกาหลีเลยป่ะคะ
อะ เข็มกัดจากเกาหลีจริงๆวัยรุ่นอะ
ใช่ค่ะ เป็นขนมปังนึ่งที่เหมือนเป็นเข่งแล้วก็เป็นขวดนม
เดี๋ยว วัยรุ่นเขานิยมมาติดกระเป๋า
เฮ้ยเออดี
อ๋อ
ใช่
คือนอกจากมาทานของอร่อยมาถ่ายรูปแล้วก็ยังมีของที่ระลึกกลับไปด้วย
ใช่
ของจุกจิก
คุณผู้ชมดูให้จบรายการเดี๋ยวจะมีแจกให้กับคุณผู้ชมคือเราอะชอบความน่ารักความกิมมิคแต่ว่าเวลาบางคนมาทานเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาดูของ
เออ
ใช
ตรงนี้แล้วเขาก็ซื้อกลับไป
่ ใช่ค่ะ
มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการที่เรา
อ๋อ
ก็ซื้อนมกลับซื้อถุงผ้าซื้ออะไร
จะ
อันนี้อยากชิมอันเนี้ย
ดิฉันขอโทษที่จะกินเลยเถอะ
ขอโทษนะคะนมหลุดนมหลุด
นมหลุดนมหลุด
นมหลุด
อยากชิมอันเนี้ย
ได้เลย เดี๋ยวเราไปชิมกัน
อ่ะไปชิมกันเดี๋ยวพาไปชิม
ทั้งห้ารสเลย
เดี๋ยวพาไปชิมเรียกมีขนมที่พี่ก๊อฟยังไม่ได้ชิมอีก
มีอีกนะ
มีอีก
ใช่ เดี๋ยวเราพาไปอีกมุมหนึ่ง
ไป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 
ตามมาตามมา
สัปดาห์ที่แล้วขนมยังไม่หมดอ่ะ
โอ้โห โทษนะ โมเดลเหรอโมเดลเหรอ
ไม่ใช่ของจริงกินได้ใช่ไหม
อันนี้กินได้จริงๆ
เฮ้ย
อันนี้กินได้จริงๆ
คะ
ไออย่างเงี้ยมันเหมือนโมเดลเกินไปแล้วใครจะกล้ากินนะ
จริง อ่ะงั้นให้แนะนำ
เช็ดมือก่อน
อ๋อ
หน่อย
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้คืออะไรบ้างคะ
เดี๋ยวแล้วเกียรติจะเริ่มแล้วใช่ไหม เออกลัวกินไม่ทันกลัวกินไม่ทัน เอาน้ำมาก่อน
เดี๋ยวเอาอันนี้มาให้พี่ก๊อฟกินก่อน
นี่ อันนี้เลยอันนี้คือ
อันนี้อะไร
กาแฟอัลมอนด์มอ
ล้างปากอัลมอนด์มอคค่าอัลมอนด์มอคค่า
คืออะไรอ่ะ เอามันมอค่า
อัลมอนด์มอคค่าเย็น
ลองชิมดูนะคะอันนี้เป็นกาแฟ signature เลย
ขออนุญาต ตั้งแต่เริ่มรายการเลยวันนี้ขออนุญาตก่อนเลยเอาแล้วล่ะ
ต้องชิมก่อน อันนี้มันจะตัวครีมอะค่ะ มันจะมีตัวครีมกับตัวกาแฟ มันจะมีหอมหอมอัลมอนด์ มันจะไม่ใช่กาแฟแบบพวกมอคค่าปกติที่มีแค่ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะมีตัวอัลมอนด์ด้วย
อันนี้เป็น signature ของเกาหลีเลยค่ะ
เป็น signature ของเกาหลี
พี่ไม่ควรเอาหลอดเข้าไปทิ่ม
ไม่ควร
ไม่ค่ะไม่ควรยกดื่มเลยค่ะ
ควรจะทานที่
ยกดื่มให้มันเหมือนกับ sip
แล้วมันมีเปิดที่ปาก
ใช
ใช
อ่
่
่
ถ้าอยู่ที่เกาหลีพอผู้ชายกินผู้หญิงก็จะเข้ามาแบบ
เช็ดให้อะไรแบบเนี้ย
หรือว่าเลีย
เฮ้ยเฮ้ยทีมงานเช็คเลยข้างนอกมีผู้หญิงเกาหลีไหม เดี๋ยวจะไปดื่มต่อหน้าเขาเลย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อที่เวลาที่เราเลอะๆเนี่ยเพื่อนอีกคนนึงคอยจะได้แบบมาเช็ด
แล้วเขาก็จะมา
เดี๋ยว
ให้
เป็นเฉพาะบางคน อย่าไปให้ความหวัง ไอ้ฝั่งนี้ไม่ได้เลย
ทำไมฉันเลอะเองเช็ดเองก็ได้นักเลงพอ
โอเคขออนุญาตนะครับ
เซ็กซี่อ่ะ
เอาอีกแล้วคุณผู้ชมเอาอีกแล้ว
อย่าเอาแต่ทานต้องพูดด้วยต้องบอกด้วย
อุ้ยดูสิขออนุญาตตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน